กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อน เอาแม่เอาแม่ กินแม่ ซื้อยัง หลังจากที่ฟาดออกจากหันแล้วก็มาฟาดต่อ นี่แม่ยิงจะฟาดอันนี้ ให้กกมันนี้มันออกเนาะ นี่มันมีอันเม็ดเขาอยู่พี่น้องเอ้ย อันห้องก็จะเอามาหินห้องเพื่อให้มัน ออกดีเนาะ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วบอนฟาดเขา เจ้า แสลง
เข้าไปลง
สาวปลายล่องพี่น้องเอ้ย มีแต่วัยรุ่น ที่มาซอยเด้อนี่นะ ให้ซอยบ่ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ผู้ฟาดก็มีผู้ทับก็มี เอาปุด โอ้ เฮ็ดเบียกแล้วกันเฮ็ดเบียกแล้วกัน เจ้า เอายังมาเก็บ เก็บเมียงบ่
เก็บข้าวเปลือกนี่แหละ
เก็บข้าวเปลือก
ไปถ่ายรูปกันเลย
นี่ บ่ได้เอามา
เอายังมา
เอาแต่เหล้ามากินบ่เหล้า
กินแม่
กินเนาะ เอ้ยจังหน่อยให้กิน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน โอ้ ไอ้มีคนมอน
มอนมอนมอนอันนี้
หมด
มากินแม่เราน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เราน่ะกินเด้
เดี๋ยว จังหน่อยเนาะ
เพลงสาวเก๋
กำลังเก็บกู้ผลผลิตพี่น้องเอ้ย นี่มาซึกมาก็มาแต่พุ่น ลงมานี้ เสือสิมาฮอดนี้ นี่ พี่น้องบ้านยังนี่นะ
บ้านสันแต่
สันแต่เนาะ เจ้า ไปสาวไปคนมาช่วยกันพี่น้องเอ้ย แม่จักคือบุปั้นซะนะ จักคือบุปั้น จักบุดี อันจักหัวดำนี้มันดีนะเนาะ
ดำนี่แหละมันดีนี่
แม่นบ่ จักนี้แหละดีนะเนาะ
นี้ดีนะ
จักสเปน
ฟาดกับ3คน4คนเนาะ นี่ น้อง
ไล่เปนั้น
ไม่ยิ่งมันก็จะฟาดนะเห็นบ่เบิ่งยิ้มได้ยิ้มได้นี่ หลังจากที่ฟาดออกจากหันแล้วก็มาฟาดต่อ นี่แม่ยิ่งจะฟาดอันนี้
โดย
ให้กกมันนี้มันออกเนาะ นี่มันมีอันเม็ดเขาอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นทองคัน
ฟาดพุ่นแล้วก็จะมาฟาดพี่ต่อนี่เอาไม้แบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้มันจะออกเนาะ
โดย
เฮ็ดเป็นขั้นตอนเลยพี่น้องหลังจากที่ฟาดแล้วแล้วก็เอาไปทิ้มตัดทิ้มนี่เลยเอาบ่เฟืองนะ
บ่เอา
บ่เอา เอาทิ้มเลยเนาะ
โดย
ใบจุดปีนะ
แมน
แม่นบ่ บ่เอา จากคนฟาดอันนี้นะ4 2 4 6 8 10 9คนเนาะ โอ้มีผู้ว่าผู้หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปนี่ได้บ่ อ๊บ อ้าวอันนี้ไมคอนต้องคาดแล้ว เบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ย นี่จะใส่ไม้คันต้องเนาะบานนี้เนาะ จักมัดซะนี่ จักมัดซะนี่
บ่ได้นะ
ประมาณ 7-8 มัดเนาะ เนี่ยอันห้องก็จะเอามาหินห้องเพื่อให้มันออกดีเนาะ
ใส่กองกอง
มีอยู่แล้วนะกินบ่ กินให้บ่
เรียนแม่
บ่มีมือยินให้ผู้อื่นยินให้ผู้สาวยินเด้อ มีเด้
อีไงวะอี
กินให้บ่
เรียน
กินเนาะ
โดย
นั่งก็มีเด้ นั่งก็มากี่นั่งบ่
อีแม่
ชวนออกอยู่กับป้องนี้ไหน
อีแม่กด
เดี๋ยวเด้อ
อะไรงู ไม่
ขายมัน
อ้าวแตกแล้ว แตกแล้วเล้านะนี่เนี่ย
นึกว่าป้องนู้นมันต้องมันป้า
นี่ กินบ่แบบนี้นะ เนี่ยเอาเล้ามาตอนพี่น้องบ้านสั้นแต่พี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดสิยิน
เรียกกด
สาวหันนะทำสาว
เอา
ดู
สาว
จุกไปออกยอมไปจอด
นะโจ๊กเลย มันโจ๊กกันเถอะกด มันโจ๊กกันนะ
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
น่านั่งด้วยดิ นั่งกูนั่งเลย
บรรยากาศการ ฟาดเข้าให้ของบ้านสั้นแต่ จะมีผู้หนึ่งโยนลงมาเนาะโยนลงมาแล้วจะมาปาแบบนี้
อะไรเอา
ให้ผู้ชายฟาดแล้วก็จะให้โยนมาให้ผู้หญิงฟาดกกมันต่อเพื่อว่าบ่ให้เม็ดมันเสีย บ่ให้เม็ดมันเหี่ยออกจากกัน กลางให้เนาะ ต้องได้เก็บเม็ดเลย ไปฟาดเข้าช่วยกัน โอ้ นี่แหละชีวิตชาวดอยพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วก็ หลังจากเขาเรื่องแล้วก็มาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ มาฟาดเนาะสามัคคีกันหลายๆคนเฮ็ดช่วยกันเอาแฮงกันเอาเลยเอาเลยกินก่อน นี่คือชีวิตจริงที่เขา เฮ็ดเคยเฮ็ดมาแต่ดึกดำบรรพ์แต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่ย่าตายายพี่น้องเอ้ยนี่ ฟาดเขาแล้วก็ม่วนเนาะ สามัคคีกัน ก็จะมีผู้หนึงเฮ็ดกินท้าเนาะน่าจะเป็นพ่อแม่นแม่นี่แหละอันที่จะมี พี่น้องมาช่วยฟาดเขานี่ แดดร้อนๆในมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ คุณก็จะกำลัง เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็กูเนาะ เอามาทั้งที่ เอ้ย ถั่วออกก่อน กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อน เอาแม่เอาแม่ กินแม่ ซื้อยัง สิซื้อปุ กำลังเยยกันพี่น้องเอ้ย เลาะปองเด้อ เลาะออกเด้อ เลาะ อ้าว โอ้ โอ้เมาบ่ฮะ สิเมาบ่ กินจ้องหนึ่งเด้อกินน้ำจ้องหนึ่งเด้อ กินอะไรบ่ได้ ให้เจ้าฮีดก่อนเนาะ บูชานางธรณีนี่นะ ปาดโจ จอกหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เฟซบ่ มีเฟซน่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยง กินข้าวสวยเนาะ หลังจากที่ ฟาดข้าว ตอนสวยแล้ว11 12โมงก็มา กินข้าวอยู่กับตอบ หรือว่าตุ๊บลังน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย คนเต็มเลย เห็นบ่ เต็มนางเลยเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวลมเศร้านี่กัน มานั่งจุบนี่ผู้เดียว ลมกันก่อน เอาเร็ว ทุบสิง่ายแล้ว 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 <laughs> ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນນັ້ນເຕັມເລີຍ. ສະຫວະປ້ອງ
ຂ້າເປັດນ້ອຍ
ຂ້າເປັດ ຕາຍເປັດ ໝົດກຶບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ໃນນັ້ນບໍ່ເຫັນ. ດຽວມາລົມສາວກ່ອນ. ສາວຫຍັງເກາະອັນນີ້?
ແມ່ນສາວ
ສາວມືສອງ.
ໂດຍ.
ຊື່
ເນັດ.
ຊື່ເນັດ. ລູກຈ້ອງປອນ ໄອ້ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນ. ຮະ? ພີ່ນ້ອງ. ຄ້າຍໆຄືເນາະ. ນີ້ ຢາກລົມສາວນັ້ນນະ ນີ້ ນີ້ ຂໍລົມແຕ່ວ່າ
ຫັ້ນກໍສາວປຸ
ສາວປຸ ສາວປຸທີ່ຮັກ. ໄອ້ແມ່ນ ຍັງເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າຮອດ ມ.3 ແລ້ວອອກ.
ມ.3 ແລ້ວອອກ. ເອິດຄອງລະ?
ບໍ່ເອິດເທື່ອ.
ບໍ່ເອິດເທື່ອ. ຖາມສາວປຸວ່າເອົາຜົວລະບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງບໍ່ທັນເອົາເທື່ອຊັ້ນ. ດຽວມານັ່ງລົມຢູ່ພີ້ກ່ອນ ບໍ່ຕ້ອງອາຍ. ອໍ ພີ້ກໍມີເຄື່ອງເຕັມ. ນີ້ປຸກ ຖຽງໄຮ່ກໍປຸກສູ່ດິນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່ອນນີ້ກໍຈະເປັນບ່ອນ ເອີ້ນວ່າຊານກໍແມ່ນ ຄົວກິນຢູ່ນີ້. ຄິດວ່າຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄຮ່ຫຼັງນັ້ນ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍເລີກມາກ່ອນແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວຊັ້ນ. ສະປຸເມົາເບຍເມົາເຫຼົ້າແລ້ວບໍ່? ຮະ?
ສາວປຸເມົາແດດ.
ເມົາແດດ. ເມື່ອກີ້ນີ້ມາເຫັນເຂົາຢູ່ນີ້ ເຈັບຫົວວ່າຊັ້ນ. ພໍດີວ່າມາແລ້ວເອົາຢາໃຫ້ລາວກິນ. ນີ້ ນອນຢູ່ຫັ້ນວ່າເຈັບຫົວແຮງວ່າຊັ້ນ. ໄປ ໂອ້ ອ້າຍເຈົ້າ ລຸງຂ້ອຍເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຫຶ? ເອົາຢາໃຫ້ລາວກິນ ບາງເທື່ອລາວເຊົາແລ້ວດຽວນີ້ ພໍດີເອົາຢາມາ.
ຈ້ອງອັນນັ້ນເບິດ.
ອ້າຍໃຈດີ ບໍ່ໃຈຮ້າຍດອກ. ປິ່ນມາພີ້ແດ່ ສາວປຸ ປິ່ນມາພີ້ແດ່. ເມົາແລ້ວ
ບໍ່ເມົາເຫຼົ້າ ເມົາແດດ.
ເມົາແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ແດດຮ້ອນຫຼາຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ພາຍຸບົວລອຍໝົດໄປ ແດດເຂົ້າມາພໍດີ ພີ່ນ້ອງໄດ້ເກັບກູ້ເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າ ແລ້ວກະຕີເຂົ້າໄປໄວ້ບ້ານເນາະ. ຍາດເວລາໃນຊ່ວງມັນແດດອອກມາ.
ຟັນໄຮ່ມາແລ້ວບໍ່ບ້ານເຮົານະ? ຫຶ ສາວປຸ ແນ່
ໄປຕົ້ມໃຫ້ຕົງນັ້ນຈ້ະ.
ຮະ ຟັນໄຮ່ມາແລ້ວບໍ່?
ຈົນມາຕົ້ມເລີຍ.
ລົມນຳເດ້ວະ. ເຂີນ ດຽວຊິຈ້ອງໄວ້ນີ້ນະ ເຂີນນະ. ເອົ້າ.
ເສື້ອກະໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ເສື້ອກະໃຫຍ່.
ເອົາແລ້ວ ເຂົ້າໄປໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ລົມແລ້ວນີ້ແຫຼະ. ກິນເຂົ້າກ່ອນໄໝ? ເອີ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາກ່ອນ ກິນກ່ອນ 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 ແລ້ວຄ່ອຍກິນ ເຂົ້າໄປກິນຕາມຫຼັງ.
ໂຫຼລະໃຫ້ໄປປຶງນັ້ນ ໂອ້ຍ ໂຫຼລະໃຫ້ໄປ
ພາສາ
ບໍ່ຫຼາຍເດີ ເດີ ທຸກຄົນກິນເຂົ້າ
ນີ້ກຳໄລເດີເດ້.
ມາເດີກິນເຂົ້າ.
ໄປໄລ່ກໍມາເດີ ປົງຊາໄປອັງ ໄປ
ເອະ ປົງຊາ
ອະໄລພາສາ ມາໄທ
ມາໄທພາສາ ມັງໄທມາ.
ໄດ້ແລ້ວໄໝ?
ອີກະເປັນມັນໄທກັນໂນ່ນ ເອົາໄປ
ເຕັມເລີຍ. ບໍ່ເຫັນເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໃຊ່ນະ ເອີ ຫ້າມໄປໃສ. ເອົາຈັກມາແຕ່ກະປັ່ນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກປົດ. ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວກໍກັບມາສືບຕໍ່ເຮັດໜ້າທີ່ ບໍ່ໄດ້ພັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າສວຍແລ້ວມາສືບຕໍ່ເລີຍ ມາເຮັດຕໍ່ເລີຍ. ແດດກໍຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນຈະຟາດເຂົ້ານີ້ເພິ່ນຈະເຮັດຮີດ ສັ່ນຕະແລ້ວ ເຮັດຮີດຕະນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ. ຢາກແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ພາກິນເທື່ອ. ເຮັດໜ້າທີ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ແມ່ຍ່າແມ່ຍິງກໍມາຟາດເອົາກົກຮວງມັນ ຜູ້ຊາຍກໍຈະເປັນຟາດເອົາປາຍມັນ ຈະບໍ່ໃຫ້ເສຍຈັກເມັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມາ.
20 ປາຍກວ່າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືບໍ່ເອົາຜ້ານັ້ນກາງເລີຍ ຜ້ານັ້ນກາງຮົ່ມນະ. ຈະເຮັດຕາແລ້ວອ້ອມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ອັນໜຶ່ງເນາະ ຕົວນີ້ອັນໜຶ່ງ ຫັ້ນອັนໜຶ່ງ ນີ້ ສອງສາມອັນ ເຮັດອ້ອມ.
ອ້າຍ ຄັນຢາກເບິ່ງເຂົາປັ່ນເຂົ້າເລີຍນຳເຂົາໄປຫັ້ນ.
ຄົນຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ໄປ ໄປ. ຊັ້ນຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ກໍໝົດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ມື້ເສັດກໍຈະໄດ້ໄປພັດເຂົ້າຊ່ວຍພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານສັນແຕກ່ອນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.